สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2สำนักถังเลิศภพจบแดน EP 39 จ้า
เย่เย่เย่
กำลังต่อสู้ขึ้นอย่างดุเดือด
ใช่
2 3 2
ใช่ใช่
นะคะ อันแรก
สองแรกไปละ
สองแรกไปคือสะบักสะบอมมาก
สะบักสะบอม
เกือบแบบเกือบไปแล้ว
ใช่ แต่ยังชนะอยู่
ยังชนะอยู่นะคะเรามาดูกันต่อ
อ๋อเป็นอีกสองหนึ่งสิมันเป็น2 2 3 สิเนาะ
2 2 3สักอย่าง
เพราะว่าอันนี้จะเป็นน้องเซียวเซียว
ใช่
กับคุณพี่
กับคุณพี่อาวุธ
ใช่
เนาะ
ที่เขายืนคู่กันแล้ว
ใช่ ไปดูกันดีกว่าจ้ะ แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยผ่าน Super Thanks นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณวิธีค่ะ ไป39จ้า
จ้า
ตอนที่ 39
มีบ้านไฟนะเวทีเขาอลังการขึ้น
ตะกี้เพิ่งสังเกตมันเป็นสีเขียวๆมันเปลี่ยนสีแล้ว
2-2
ใช้โถ
ปืนเวอร์มากเลย
อ๋อครั้งที่แล้วพี่เต้ยไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ แล้วฉันตามไปดูเรียบร้อย
อาวุธวิญญาณของสื่อไหลเคอร์
อันนี้มัน
ไม่คิดว่าจะพัฒนาอาวุธโจมตีที่ทรงพลังขนาดนี้ออกมาได้
ปังที่สุด
การยิงสุดยอดปืนใหญ่ต้องดูดพลังทั้งหมดของราชาวิญญาณ โรงเรียนเจิ้งเทียนไม่ปล่อยให้เพิ่มพลังได้หรอก นี่
คุณพี่เพิ่มพลังไว้ก่อน
ลูกธนูของเขาสร้างจากวงแหวนตาได้4 ครั้งเราก็ชนะ
ว้าว
เออ
ตาได้สวย
งั้นกำจัดเจ้าก่อนก็แล้วกัน
ระวังนะเสียวเสียว
ไม่ต้องห่วงค่ะเติมพลังเร็วเข้า
โอ้ยเกือบเต็ม
จริงอย่างที่คาดไว้
ข้าไม่เป็นไร
จะต้านได้นานแค่ไหน ขอทะลวง
ของสำคัญแห่งบ้านเมือง
ลูกศรเกลียว
กระถางสั่นคราม
โอ้
เซียวเซียวก็ได้รับบทหนักหลายครั้งอยู่นะ
จริง
เอารีบเพิ่มค่ะแม่
ที่สองกระถางสามภพต้านไม่ได้แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตกแล้ว น้องเลือดกระอักอีกแล้ว ขึ้นแล้ว
รอฝืนเพิ่มพลังทำให้เวลาเติมพลังของปืนใหญ่ลดลงครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
ยังไม่ได้สู้กับอะไร
น่าสนุกนะ
ไม่ต้องห่วงข้า
โอ้ยจะแตกอีกแล้ว
โอ้ my god
เติมพลังเสร็จแล้ว เซียวเซียว
โอ้ยลูกสะบักสะบอมอีกแล้ว
พูดสารแล้ว
ไรสอนรวมเป็นหนึ่ง
โหดมาก
แย่แล้วช่วยด้วย
โดนกลิ้งไปนู่นเลย ออกไปเลยจ้า กระเด็นออกนอกสนาม โอ้
แรงมาก
ผลเป็นยังไงบ้าง
กระเด็นออกไปหมดแล้วเหรอ
ยังไหม ยัง
เซียวกำลังจะหลุดแต่น่าจะยอมแล้วไหมอะ
โอ้ยเราแพ้
เฮ้อเฮ้อ
พลังสิ่งที่รองโจมตีได้อย่างสวยงาม แต่การเร่งเติมพลังทำให้ร่างกายทนรับไม่ไหว
ไม่งั้นก็คือเราจะชนะไงยังเสมอแล้วเป็นลุ้นคู่สาม
เฮ้ยเกือบไป
ลงใจ
ผู้ชนะ โรงเรียนเจิ้งเทียน
นิดอีกนิดเดียว เดี๋ยวมันจะเก่งเกิน
แล้วมันจะเก่งเกิน
เซียวเซียว
เซเซรับบทหนักจริง
จริง
เซียว
โอ้
ข้าขอโทษ ที่ข้าปกป้องท่านไม่ดี
เจ้าเด็กโง่
หนูเก่งมาก
เจ้าสิถึงจะถูกนะ ข้าสาบาน จากนี้ จะไม่ให้เจ้า ต้องเจ็บตัวอีก
โอ้ยโอ้ยลูก
โรงเรียนเจิ้งเทียนชนะ
ใช่ถัวเซียวเซียว พวกเจ้าทำได้ดีมาก จะไม่ให้พวกเจ้าทุ่มเทเสียเปล่าแน่ หวีเฮ้าหวังตองเป้ยเป้ย เตรียมลงสนาม
สับไป
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
สร้างกวนฉาน
สร้างกวนฉานโรงเรียนเจิ้งเทียน
โรงเรียนเจิ้งเทียน เยี่ยนเอ๋อ
โอ้ยคนละ เดินแบบเหมือนจะไม่ไหว
เทียนเย่อูฉิง ขอทุกท่านโปรดชี้นะ
ฝ่าบาทเรียกกระหม่อม
เจ้าคือผู้พิทักษ์โต้หลัวแห่งจักรวรรดิซิงหลัว ช่วยดูภูมิหลังเด็กคนนี้ให้ข้าหน่อย
สนใจอุยเฮาเหลือเกิน
พะยะค่ะ
เสด็จพี่ให้สนใจ
จริงตั้งแต่ครั้งที่แล้วเลยคอยจับตามองมาตลอด
พี่ใหญ่ โจมตีดวงจิต ระวัง เชื่อไป วิญญาณยุทธใบไม้สีทองจะสร้างพลังยิ่งใหญ่แต่ไม่เสถียรขึ้นแค่สัมผัสก็ระเบิด
อย่าเพิ่งมันอยู่
จัดการคนที่คอยช่วยก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ลุย
ไป เอาออกไปก่อน
ว้าว ยิง
โอ้ my god
เป็นเงาลวง ถูกต้อง อาวุธยิงยาชา
โดด
โอ้
สวยงาม หวีเฮาใช้อาวุธยิงยาชาทำให้แย่อูฉิงตัวชาสำเร็จและใช้ประโยชน์จากใบไม้สีทำให้สร้างกวนฉานเจ็บหนัก
นี่เป็นอาวุธยิงยาชาทำให้เคลื่อนไหวช้าลงว่าเอ้ยเป้าหมายเราก็คือเจ้าตั้งแต่แรกแล้วเย่อูฉิง
หัวหน้าข้าจะต้าไว้ให้ฟื้นฟูกำลังเร็ว เร็วไปในเดือนเจ็ด
โอ้โห เดี๋ยวไฟในเดือนใจ
สนีบาทมืออนุภาพ
เลิศโอ้ยระวัง
ไป
งามจักรพรรดิเหมัน เฮ้ย
ลงขังเปลวเพลิง
รีบออกจากกรงแล้ว
โอ้
เขาจะฟื้นพลังได้แล้ว
ต่อให้ตกรอบ จะพาพวกเจ้าไปด้วย
เขากำลังจะกระเด็นออกนอกสนาม
ฝันไปเถอะ
ไปจ้า นอสอ
โรงเรียนเจิ้งเทียนเย่นเอ๋อยุติ
อุ๋ยเฮาเจ้าใช้พลังมากเกินไปใช้ขวดนมเลย
อุ้ยเขากลับมาแล้ว
เจ้าเป็นหัวหน้าคุณงั้นจะจัดการเจ้าก่อน ดีมากพวกเจ้ามีคุณสมบัติให้ข้าทุ่มสุดกำลังระบำใบไม้สีทอง
อืม
แค่พลังระเบิดของใบไม้สีทองใบเดียวก็แกร่งแล้วแต่นี่ร่วงเต็มฟ้าเลย
เย่อูฉิงเป็นราชาวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดใน3คนทรงพลังห้าวหาญจริงๆพวกเป่ยเป่ยจะต้านไม่ไหว
โอ้
โอ้ my god
ระวังนะ พวกพี่ดูใช้พลังสูงสุดเหมือนกัน
จริง
โอ้ยเกือบไป
เกือบแล้ว
ทักษะธรรมดาใช้ต้านไม่ได้จริงๆ ต้องปลุกพลังสูงสุดแล้ว
อืม ทุกคนทุ่มมาก
มังกรศักดิ์สิทธิ์สีทอง
เออใบไม้สีทองอะไร
เออ
ปิวไปเลย
มังกรศักดิ์สิทธิ์สีทอง ราชามังกรสายฟ้าเป็นยอดวิญญาณยุทธสัตว์ระดับต้นๆแต่ที่บริสุทธิ์กว่าคือสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สีทอง
อืม
มังกรเป็นบรรพบุรุษของสัตว์วิญญาณแค่มังกรศักดิ์สิทธิ์สีทองคำรามก็ทำให้วิญญาณยุทธของวิญญาจารย์สายสัตว์ที่นี่อดไม่ได้ที่จะก้มหัวหมอบกราบ
ผู้ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ต้องหลอมรวมวิญญาณยุทธสามเหลี่ยมเหล็กทองคำถึงเรียกมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้แต่เป้ยเป้ยทำได้ด้วยตัวเอง
อุ้ย
อืม
พรสวรรค์ของเด็กคนนี้ หาใครเทียบได้
จักรพรรดิจอมราชัน แดนอัศนี
เลิศ เวอร์มาก
จริงใบไม้ปลิวไปเลยจ้า ใบไม้เยอะมาก
มาเลย เฮ้ย เจ้าต้านใบเฟิงสีทองระดับสูงไม่ได้หรอกนี่มันไม่ง่ายเลยแต่ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก เฮ้ย นั่นเหรอ ไม่ต้องสนข้าใช้โอกาสนี้กำจัดเขา
ส่วนวิธีเหรอ
อุ้ย
ความโรยราในแสงจรัส
ความโรยราในแสงจรัส
สู่วันวิถี
สุวรรณวิถี ชัยชนะใช่ว่าข้าทำได้คนเดียว
เขาก็โดนด้วยนี่
โอ้ใช่เพราะว่ามันอยู่ในเส้นทางของเขาพอดี
โอ้ my god
พลังของเขาสูงมากสวรรค์วิถีผนึกเขาไม่ได้
โอ้
เย่อูฉิงเป็นราชาวิญญาณที่แกร่งที่สุดจึงฟื้นพลังได้เร็วกว่าคนทั่วไป
โอ้ my god
หวีเฮาพลังของเจ้าใกล้จะหมดแล้ว
จะให้ศิษย์พี่ ทุ่มเทเสียเปล่าไม่ได้
ว้าย เก่งมาก
หวีเฮาพลังเจ้าไม่มากพอ ฝึกใช้กระบวนท่านั้นจะทำให้เจ้าบาดเจ็บได้นะ
ชัยชนะครั้งนี้ ต้องรักษาไว้ให้ได้
โอ้ยเขาเผยไต่เยอะมาก
มันต้องขั้นสุดจริงๆกับคนนี้
โหนี่แบบ
กลิ่นอายเช่น เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่กลิ่นอายที่มนุษย์ควรมี
ข่าวแบบเขาเผย
ร้ายนี่กลิ่นอายของสัตว์ร้าย
เฮ้ย สัตว์จกนิน
ออกไปก่อน
พลังของเจ้าไม่พอมันทำร้ายข้าไม่ได้
โอ้ยแข็งแกร่งจังเลย
เหมัน มันพิโรธ
เอาออกนอกสนาม ก็คือหวังตรงยังอยู่
ทำร้ายข้าไม่ได้ แต่ทำให้ริมรสความพ่ายแพ้ได้
เอ้ย
หวีเฮา
เด็กคนนี้ ปล่อยไว้ไม่ได้
เอ้า
ว่าหวีเฮาเย่อูฉิงออกนอกเวทีแข่งขันยุติ นี่มัน
อ้าว ทำไมอ่ะ
กระดิ่งยังอยู่เหรอ
เฮ้ย
สุดท้ายข้าก็ต้องเป็นคนจบการแข่งขันนี้สินะ
ที่สร้าง
ถ้าไม่อยากเสียเกียรติก็ลงจากเวทีไป ทักษะประสานวิญญาณยุทธเมื่อครู่ผมใช้พลังเจ้าไปหมดแล้วสินะ
ยังมีน้ำยาอะไรอยู่ในมือ
เพราะเราสะเพร่าเอง
โอ้ยจะพลิกยังไง
เหมือนน้องมีน้ำยาอะไรอยู่เลยตะเกียบ
แต่น้องก็ไม่ธรรมดา
ทุกคนต้องสุดตัว หรืออาวุธ
ใครบอกเจ้านะ
โอ้
ว่าไม่มีทักษะวิญญาณจะชนะเจ้าไม่ได้
ว้าว
อุ้ย
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น คอน
โอ้โห เชี่ยค้อนมาเลยอ่ะ ทุกคนตะลึง
วิญญาณอันดับหนึ่งในใต้ล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยค่ะ กระดิ่งระฆังอะไรคว่ำค่ะ
หัวเอาของใหญ่ออกมาเลยนะเนี่ย
เอาไม่เคยเอาออกมาก่อนแต่มีผีเสื้ออยู่ด้วย
เพลง
ไปเลยใช่
แล้วเขาเป็นลูกของใคร
ใช่
เฮ้ย
มีผีเสื้อ
โดดเด่น ค้อนศึกวิญญาณ
ว้าว
ที่พ่อให้มา
มันเป็นการสืบทอดของเขาอะ
สูงส่ง สำนักเท้าเทียน
เยี่ยมจริง
เฮ้ยพี่ตั้มถึงเอามี
โอ้ย
ขอนาม
ทุบเลยทุบมัน
ปากดีดีนักไปซะ
สรุปวิกหลุด โหระเบิดเลยอะ
โอ้
พลังมันแรงมากเนาะ
อันดับหนึ่งในใต้ล่า เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาย่างคู่กาแฟ
ป่าย่างคู่กาแฟใครเขากินกัน
เข้ากันจริงๆมีพระเจ้าหลงไหลในรส
ไม่เข้า ตายละตาย
ฮ่าเธอ
สนุกเกิน
พีคมากโอ้ย
สนุกเกิน
ดูต่อไม่ได้เลยนะเพราะไม่มีให้ดู
จริง
จริงเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์เท่ากัน
ต้องรออีกอาทิตย์ค่ะเพราะเราตอนนี้ดูทัน
เราตามดูทันแล้ว
ใช่
แบร์ต่อยไฮเทคมากอีก EP นี้
จริง
เอาตรงๆ
EP นี้ทุกคนแบบ
แบร์ต่อยไฮเทค
โชว์หมดเปลือก
ว่า EP สุดท้าย
สุดฤทธิ์เพราะว่าทุกคนต้องแบบมันต้องชนะ คือทุกคนทุ่มขนาดนี้แล้วอะคือมันต้องชนะเท่านั้น
ไม่ได้แล้ว
ออกปะ
ตอนนี้ก็คือ จากที่มาวางแผนกันอะก็คือพยายามอย่าเปิดเผย
มาแบบยื้อ
ยื้อไว้ก่อนรอ
ตัวจริง
หายแต่ตอนนี้ทุกคน
ไม่รอแล้ว
มันรอไม่ได้
ไงไม่งั้นเขาจะตกรอบก็เลยต้อง สู้ด้วย
สิ่งที่มี
ใช่สิ่งที่มีแบบสุดความสามารถ
แล้วคือทุกคนอะ เหมือนแบบโชว์ทุกอย่างที่อยู่ใน
ร่างกาย
ในคลังอะ อย่างลูกเราก็
แบร์ไต่ให้
แบร์แต่ว่า ทุกอย่าง
น้ำคงน้ำแข็งแมงป่อง
ส่วนพี่นั้นก็คือ
แต่เอ็นน้ำแข็งแมงป่องอะคือเคยโชว์ตอนแบบโชว์ขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าไม่เคยได้แบบแสดง
ใช้
อันนี้ก็แสดงออกมาแล้ว
จริง
ว่าเป็นยังไง แล้วคืออะไรมีกลิ่นอายอะไรนะกลิ่นไอ
ปีศาจ
ก็จะมาเก็บลูกเราอย่างนั้นได้ยังไงอาจารย์คนนั้น
อีคนนั้นที่
อยู่ๆก็แบบเก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วคนนี้อะไรคือแบบอ้าว
แต่ที่แล้วก็ที่พีก็คือมังกรสีทอง
มังกรสีทองที่จริงๆปกติอาจารย์3คน
อาจารย์
ต้องรวมกัน
แต่อันนี้คือได้แค่คนเดียวทำได้เลยอ่ะเธอ
ทำได้เลย
จริงหูว้าวซ่ามากคือทุกคนมีพรสวรรค์สูงมากกับทีมนี้นะแต่ว่า แต่มันก็นั่นแหละนะ มันก็ยังต้องมียังมีช่องโหว่ของทีมตัวเองที่จะต้องคอยอุดรูรั่วอยู่
เพราะว่ามาแข่งในสนามเนี้ยคือทุกคนโรงเรียนอื่นมันเก่งกันมากระดับมันเกินเขาไปเยอะแล้ว
10,000 ปีผ่านไปอ่ะวิญญาจารย์ทุกคนเก่งมากพัฒนามาก
ใช่
แต่ที่พีก็คือห้าวเทียน
อันดับหนึ่งในใต้ล่า
อันดับหนึ่งในใต้ล่า
ค้อนของพ่อ
ค้อนของพ่อ
ใช่
นี่คือสิ่งที่พ่อให้เรามา
ใช่
เหมือนมี EP ไหนนะที่เหมือนเขาพูดถึงตอนที่แบบมีต้าหมิงเออหมิงออกมาเนาะแล้วก็เหมือน
จะช่วยจะมาช่วยน้อง
ใช่แล้วมันก็มีพูดถึงว่าแบบข้างบนเขามองอยู่ตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างอ่ะแล้วเขาก็มีการพูดไปถึงห้าวเทียนแบบที่แบบแพนไปเป็นแบบ
สำนัก
ห้าวเทียนอะไรอย่างเงี้ยพอมาเห็น EP นี้ที่น้องต้องแบบเอาขึ้นมาโชว์แล้วอะ
คือถึงแม้ว่าในเรื่องมันยังจะไม่เฉลยหรอกว่าน้องเป็นใครนึกออกไหมแต่มันก็พอ
สิ่งที่น้องมีอ่ะมันเนาะ
สิ่งแล้วก็แบบเราก็พอเดาได้ว่าทายาทอ่ะนึกออกไหม
ตัวเราอ่ะแบบรู้ไงเราก็เลยจะแบบเดาได้แต่ว่าไม่รู้ว่าใน
พี่ท่านอื่น
คนอื่นโรงเรียนอื่นหรือว่าที่นั่งอยู่ในเนี้ย
กิตติศัพท์ของคอนเท่าเทียนมาบ้างหรือ
เขาอาจจะรู้แหละว่าเฮาเทียนคือสำนักที่แบบอันดับหนึ่งในใต้ล่าแต่คือ
ไม่คิดว่าจะอยู่กับเด็กคนนี้นะออก
คืออาจจะไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหนหรือว่าเป็นแค่คนในสำนักแล้วมันจะขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะซึ่งตลอดเวลาเขาจะโชว์แค่ผีเสื้ออย่างเดียวไงนึกออกไหมแต่อยู่ๆเนี้ยควักห้าวเทียนมา
แล้ว
แสดงว่าทีมตัวสำรองของเราอ่ะมีวิญญาณคู่หลายคนมาก
ใช่
เกือบทุกคนเลยเป็นวิญญาจารย์คู่
ใช่ต้องฝึกคู่ทั้งนั้นเลยหลายคนจริงๆแล้วก็อีกอย่างนึงคือน้องแบบจริงๆคือตั้งใจมาเป็นตัวสำรองอะเนาะแต่ว่าตอนนี้คือแบบกลายเป็นที่จับตามองของคนภายนอกอยู่เยอะมาก
แล้วมันเวอร์มาก
พี่ที่ใส่หมวกคนนั้นน่ะที่เขาแบบดูแบบมั่นใจว่าเขาเก่งอ่ะเขาเหมือนจับตามองคู่นี้อยู่หลายรอบแล้วเนาะไม่รู้ว่าเขาแบบสังเกตเอออะไรหรือเปล่าอันนี้ก็แบบน่าสงสัย
แต่เซอร์ไพรส์มากพอเขาจะมาคือกินห้าวเทียนคือแบบว่า
คือเหมือนวิญญาณยุทธมันหมดแล้วอะไอพลังของเขาเนาะ
คืออาจารย์ก็เหมือนจะยอมรับแล้วว่า
เรา
จะพ่ายแพ้แล้วอะแต่สุดท้ายอะห้าวเทียนก็ออกมากู้สถานการณ์ได้
จริง
ตะลึงพึงเพลิดมาก
จริงเอาจริงๆคือนึกว่าไอ้ระฆังนั่นคือแบบปอกแปกไปแล้วหรือว่าออกไปแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือแบบเฮ้ยนางแบบยังมีแรงมากงกิ่งอยู่
ตอนนี้แหละทุกคนจะต้องเป็นที่จับตามองแล้วก็ ตกอยู่ในอันตรายแน่นอน
จริงดูน่าสงสัยคือแบบเพื่อนๆแบบไอในสนามเนี่ยต้องแบบ ไอพวกนี้มันยังไงสื่อไหลเคอร์มันไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดาจริงๆนะคะต้องรอลุ้นกันใน EP หน้าเราจะค้างไปด้วยกัน
ค้างไปด้วยกันนะจ๊ะ
นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย